สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบพระอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมแล้วไม่ค่อยได้พบเห็นกันแล้วนะครับ กับเหรียญรุ่นศรัทธาบารมี100 ปีครับ ปี 2564 นะครับ นี่เป็นกล่องรายการรุ่นเนื้อนะครับ รายการรุ่นเนื้อตอนออกก็ประมาณรุ่นละ 350-400 รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ดูแลสร้างน้อยนะครับ แต่รายละเอียดการจัดสร้างนี้ไม่มีต้องขออภัยด้วย แต่ดูแลสร้างน้อยแน่นอนครับมาดูเหรียญแรกกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เป็นเหรียญมันคล้ายๆหน้าใหญ่ครึ่งองค์หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมครับขออนุญาตซูมเลย นี่ครับที่โชว์อยู่นี้ เนื้ออะไรโอ้โหตอกเลขโค้ดที่สังคติครับ โอ้โหตอกเลขโค้ดที่สังคตินะนี่เนื้อเงินนะครับ13นะครับ เป็นเนื้อเงิน โอ้โหเป็นเนื้อเงินขอบป้องอ้อยนะครับ ลงยาจีวรพื้นแดง เป็นเนื้อเงินซาตินด้วยนะครับ เนื้อเงินซาตินลงยาแดงโอ้โห ขอบป้องอ้อยโอ้โหข้างหลังเป็นไก่ครับ ลงยาน้ำเงินครับโอ้โหข้างหลังเขียนว่าปี25โอ้โหแต่ไก่เขาชัดเลยนะครับนี่เหรียญรุ่นนี้สร้างน้อยใครจะเช่าหาบูชาชอบแล้วก็ลองเช่าหาบูชากับรุ่นศรัทธาบารมี100 ปีข้างหลังเป็นไก่ตัวโตๆเลยนะครับ นี่นะครับด้านหน้าก็เป็นรูปหลวงพ่อพัฒน์ครึ่งองค์นะครับ ความคมชัดโอเคนะนี่เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็ต่อโค้ดด้านหน้า นะครับต่อไปครับ ต่อไปเป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินโอ้โห ต่างกันนิดเดียวต่างขาวต่างกันนิดเดียวครับอันนี้โอ้โหดูโอ้โหดูคอหลวงปู่ดิ โอ้โหอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินลงยาจีวรพื้นแดงนะครับ พื้นแดงขอบป้องอ้อยเช่นเดียวกันด้านหลังเป็นโอ้โหนี่ก็ masterpiece ด้านหลังก็ต่อโค้ดพอนะครับแล้วก็จะมีหมายเลขโค้ด80นะครับเหรียญนี้ ไก่ก็คมชัดดีนะครับต่อไปก็เป็นเนื้อซาตินเช่นเดียวกันครับ โอ้โหแต่นี้ลงยาหลุดหน่อยครับโอ้โหลงยาหลุดไปหน่อยนะเป็นเนื้อปากก้าซาตินลงยาจีวรพื้นน้ำเงินครับนี่หมายเลข62ดูถ้าเลขน้อยหลักนี้แสดงว่าสร้างน้อยแน่นอนนะครับเดี๋ยวดูความกว้างของเหรียญหน่อยความกว้างของเหรียญอยู่ที่ประมาณ 2.9 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ 3.7 เซนนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่คือเนื้อปากก้าซาตินลงยาพื้นน้ำเงินต่อไปครับ ต่อไปน่าจะเป็นอัปปาก้าเนื้ออัปปาก้าครับลงยาจีวรลงยาเขียวคุยพื้นครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าครับ หมายเลข53ต่อไปครับ จริงๆซีลมีทุกอันนะครับแต่ซีลไม่ดี ซีลแตกข้างผมก็เลยเอาออกมาให้ถ่าย นี่ครับอันนี้เป็นงานหน้ากากอัปปาก้าทั้ง2เหรียญนะครับ เป็นลงยาเขียวและลงยาเหลืองครับแต่ผมดูว่าเป็นเนื้อสัตตะหรือเนื้อทองทิพย์ดีเนี่ยครับ เพื่อนๆ FC เม้นใครรู้ข้อมูลบอกหน่อยนะครับ พอดีข้อมูลเหรียญนี้ไม่มีเลยผมว่าเป็นเนื้อสัตตะหรือเปล่าครับเพราะเป็นงานหน้ากากนะครับหน้ากากอัปปาก้านะครับใครรู้ข้อมูลก็ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ให้หน่อยนะครับ ต่อไปครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาพื้นเหลืองกับพื้นส้ม ลงยาจีวรครับนี่ทองทิพย์ซาตินนะครับ ทองทิพย์ซาตินด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับด้านหลังก็เป็นนี้ทองทิพย์ซาตินนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปเป็นเนื้อทองแดงซาติน ทองแดงซาตินครับโอ้โห ลงยากากเลยนะ <laughs> เป็นคล้ายๆกากเพชรครับนี่ครับลงยาเขียวก็ลงยาม่วงกากเพชรนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาจีวรพื้นม่วงพื้นเขียวนะครับด้านหลังก็จะเป็น รูปไก่เหมือนกันนะครับด้านหลัง นี่รุ่นนี้ใครมีข้อมูลก็ฝากกดคอมเมนต์ บอกใต้โพสต์หน่อยนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ น่าสะสมบูชาเลยนะครับ โอ้โหคมชัดดีนะถ้าเนื้อปากกาซาตินก็สุดๆนะครับ เนื้อกาปาซินกาซาตินนี่ก็สวยดี นะครับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับกับเหรียญรุ่น ศรัทธาบารมี100 ปีพระพัฒน์บุญญากาโมนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ